อย่าให้เมททำอย่างเดียว
กูก็สกอร์หนึ่งไม่ใช่เหรอ
ผมหนึ่งผมหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ดูด้วยครับ solo queue ดูด้วยครับ โยดิเอ้ยสวยสวยสวยโย
กันนะตัวละกัน เอาละกันเอาเฮ้ย ชัดแล้วว่าเกมนี้ใช่
ใช่แล้วครับผมแบกอยู่ครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nini T Gamer นะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูแนวทางการเล่น Yan ชนเลนกับฟลอเรนติโนกันนะครับก่อนที่เราจะไปดูวิธีการยืนเลนเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูหน้า draft ฮีโร่กันก่อนนะครับผมว่าทำไมเราถึงเอา Yan มานั่นเองนะ ถ้าเราดูจาก draft ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามตอนนี้ก็จะมียุ้ยเอลสุมาลอดนะครับผมแล้วก็ตัวที่สี่ของเขาก็จะเป็นคีล่านะตัวที่สามารถสู้ได้หลายๆตัวเนี่ยเกมนี้ผมมองว่าเป็น Yan นะครับยกตัวอย่างถ้าเป็นโอเมนก็จะแพ้มาลอดนะครับหรือว่าถ้าเป็นสกัดฝั่งตรงข้ามก็สามารถ draft ฟอร์เรนมาแก้ได้นะครับผมเกมนี้เราก็เลยเลือก Yan มานะครับเพราะว่า Yan เนี่ยใครที่กำลังหาเว็บเติมเกมถูกๆผมขอแนะนำ Melo Top Up เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ add ไลน์ at Melo Top Up นอกจากนี้ยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น พับ จี Mobile Valorant Genshin Free Fire Honkai LOL และเกมอื่นๆอีกมากมายหากใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม จะเป็นฮีโร่ที่สู้ได้เกือบทุกตัวนะครับผมมันจะแพ้ช่วงต้นเกมนะครับผมแต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะสำหรับเกมนี้ฝั่งตรงข้ามเนี่ย draft ฮีโร่มาปิดด้วยฟลอเรนติโนนะครับเกมนี้เราก็ได้ยืนเลนชนกับฟลอเรนติโนนั่นเองนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในเกมกันบ้างนะครับผมสำหรับการเดินเกมของ Yan เจอฟลอเรนติโนนะก็เหมือนทุกคลิปนะครับเวลาเราเจอฟอร์เรนเนี่ยเราก็จะอัพ skill หนึ่งน้ำก่อนนะครับผมในช่วงเลเวลหนึ่งนะแล้วเราก็จะเก็บให้มันเป็น stack สีฟ้านะครับก็คือ skill หนึ่ง สองทีนะ แล้วการเคลียร์ creep เนี่ยเราพยายามตีให้โดนฮีโร่ด้วยแล้วก็โดน creep ด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้เลเวลสองก่อนแล้วก็สามารถกดเลนเขาได้นะครับเกมนี้จะเห็นว่าผมเนี่ยจะออกดาบมาก่อนนะครับเพื่อที่เราจะได้เคลียร์ creep ให้เวลสองก่อนแล้วก็สามารถเอามังกรได้นั่นเองนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่าผมจะทำได้ไหมนะจังหวะนี้เราก็รอเคลียร์ creep เข้าก่อนนะครับแล้วก็พยายามให้เขาเคลียร์ creep นะแล้วก็พยายามตีฮีโร่นะครับแต่ผมเนี่ยไม่ได้ตี creep นะครับทำให้ช็อตนี้เราเคลียร์ creep ช้านะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเราตีโดนฮีโร่เข้าไปแล้วแล้วเลือดเขาก็เหลือน้อยนะเขาก็เลยไม่กล้าจะสู้ trade กับเรานะครับพอเราเคลียร์ creep เลเวลสองก่อนนะแล้วก็รีบมาเอามังกรนะครับผมพยายามเก็บ skill ไว้ last มังกรด้วยนะครับผมเพราะว่าใน rank นี้เนี่ยมีคนจ้องจะ last มังกรอยู่ตลอดนะครับพอเราได้มังกรแล้วก็ตอดไปแล้วก็ออกนะครับผมเราจะไม่สู้สุดนะพอ creep มาแล้วเราก็พยายามใช้ stack ตีแล้วก็ใช้ skill หนึ่งตอดแล้วก็ skill สองออกเราจะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับผมเพราะว่าฮีโร่เราเนี่ยสู้ตรงๆกับฟอร์เรนเนี่ยสู้ยากเนาะเราก็เลยต้องตอดให้เขาไม่มีเลือดไปก่อนแล้วก็ออกอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมอีกอย่างหนึ่งมันเป็นการสร้างความรำคาญให้ฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับผมมันจะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยหงุดหงิดแล้วก็อาจจะเล่นพลาด ก็ได้นะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับผมป่าเขาเนี่ยจะเป็นคีล่านะโดยส่วนมากแล้วคีล่าเนี่ยจะเริ่ม buff ฟ้านะครับผมแล้วก็จบ buff แดงเป็นซะส่วนใหญ่นะเราก็เลยต้อง save นะครับพอคีล่าโผล่ตรงเลนกลางเนี่ยเราก็เลยสามารถเคลียร์ creep ได้นะครับพอเราเคลียร์ creep เสร็จเราก็จะวิ่งไปเติมตรงมังกรนะครับผมตอนนี้จะเห็นว่า mage เนี่ยเหลือเลือดนิดเดียวนะและมังกรใกล้จะเกิดละอีกห้าวินะครับผมผมก็เลยลังเลว่าจะไปเติมดีไหมนะเราก็เลยเอาปูไปก่อนนะครับผมระหว่างนี้นะแล้วจังหวะนี้จะเห็นว่าเลนล่างเนี่ยบวกกันนะแล้วฟอร์เรนมาแล้วก็เลยใช้ stack ตีแล้วก็หนึ่งแล้วก็ skill สองหลบนะครับแล้วก็เหมือนฟอร์เรนอยากจะเล่นนะเราก็เลย ulti แล้วก็ลำไปนะครับผมตอนนี้ก็ตีแล้วก็ skill ออกนะครับผมแต่ก็ไม่ค่อยได้อะไรนะครับผมแล้วจังหวะนี้จะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยได้มังกรแล้วก็ทีมเราเนี่ยก็ได้ kill ไปนะครับผมสำหรับช็อตนี้ผมมองว่าถ้าเราไปเติมมังกรเนี่ยอาจจะคุ้มกว่านะครับแต่ผมคิดว่า ผมไปไม่ทันนะระหว่างที่เล่นเกมเราก็เลยเลือกที่จะเอา creep เลนกลางแล้วก็เล่นกับฟอร์เรนนั่นเองนะครับแล้วก็อีกหนึ่งสาเหตุเลยก็คือ mage เขาเอ้ยไม่ใช่ mage เรานะครับผมไปรีเลือดนะเราก็เลยคิดว่าสู้ไม่ได้นะครับแต่ถ้าช็อตเมื่อกี้ถ้าเราไปเติมตรงเลนมังกรเนี่ยอาจจะดีกว่านี้นะครับแต่สำหรับช็อตนั้นเราก็ไม่ได้ผิดอะไรมากนะเพราะว่าฟอร์เรนเนี่ยก็ไม่ได้ไปเติมนะครับเราก็ไม่ได้ไปเติมนะ off กับ off ไม่ได้ไปเติมก็ถือว่าโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูการยืนเลนกันต่อนะครับตอนนี้ฟอร์เรนเนี่ยเขาก็เคลียร์ creep ก่อนเรานะเราก็พยายามเคลียร์ creep ช้าหน่อยนะครับผมเพราะว่าคีล่าเนี่ย เขาเริ่มจาก buff ฟ้าแล้วก็ timing ตอนนี้มีโอกาสขึ้น buff แดงนะเราก็เลยต้องเคลียร์ช้ากว่านะครับก็เหมือนเดิมนะพอเราเคลียร์เสร็จเราก็จะรีบวิ่งมาเติมเพื่อนนะครับแต่ตอนนี้ถ้าเราดูจาก minimap เนี่ยทุกคนจะเห็นว่ามันม่วงเนี่ยเข้าเลนแล้วนะเราก็เลยต้องรีบเคลียร์กลางก่อนนะครับพอเราเคลียร์กลางเสร็จเนี่ยเราก็จะรีบวิ่งไปเลนบนเลยนะครับผมถ้าเราวิ่งไปช้ามันม่วงก็อาจจะตี creep เราหมดนะครับผมแล้วจังหวะนี้จะเห็นว่าคีล่าเนี่ยโผล่เลนบนเราก็ดูแล้วว่าคีล่าเนี่ยใช้ skill ไปหมดแล้วนะเราก็เลยหาจังหวะเล่นนะครับพยายามต่อไปก่อนนะแล้วก็ตีหนึ่ง สองแล้วก็ ulti นะครับผมแล้วก็รอจังหวะคีล่าโผล่มาแล้วก็ ulti นะครับผมแล้วก็ flick skill หนึ่งตีนะครับผมช็อตนี้เราก็ได้ kill คีล่าไปหนึ่งตัวนะพอเราได้ kill คีล่าแล้วเนี่ยจะเห็นว่าเลนล่างเนี่ยบวกกันนะครับผมตอนนี้เราไม่มี mana นะครับผมแล้วก็ไม่มีเลือดด้วยนะก็มีประมาณครึ่งหนึ่งนะครับผมแล้วเราก็จะ warp กลับบ้านนะแต่ตรงเลนล่างเนี่ยเหมือนเพื่อนเรียกเรานะครับเราก็เลยต้อง warp ตามเพื่อนมาแล้วก็สุดท้ายแล้วเราก็ไม่ได้อะไรนะเราก็ warp กลับบ้านนะครับ ก็เหมือนเดิมเลยพอเรา warp กลับบ้านเติมเลือดอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็รีบกลับมาเคลียร์เลนของเรานะพยายามเคลียร์ก่อนแล้วก็เติมก่อนนะครับแล้วก็ตอนนี้ถ้าเราดูจากเวลานะครับผมมันก็จะเป็นช่วงสี่นาทีนะสี่นาทีเนี่ยเราต้องพยายามเคลียร์ creep ให้เร็วนะครับในเลนนะเพราะว่าถ้าเราเคลียร์ creep ช้าเนี่ยเราก็อาจจะโดนฝั่งตรงข้ามเนี่ยมาเติมในเลนแล้วก็มาได้ในป้อมได้นะครับตอนนี้จะเห็นว่า creep ในเลนเราเข้าแล้วนะเราก็จะรอเคลียร์ creep เลยนะครับผมเราก็จะไม่ใช่วิ่งไปกลางแล้วก็มาบนเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าถ้าเราวิ่งมาบนแล้วก็โดนตัวใดตัวหนึ่งดักระหว่างที่เราวิ่งมาเนี่ยเราก็จะเสียป้อมนะเราก็เลยต้องเคลียร์ creep ก่อนแล้วก็ค่อยไปเติมนะครับตอนนี้ฟอร์เรนก็พยายามมาเคลียร์นะแล้วก็เล่นเหมือนเดิมนะครับผมพยายามใช้ stack ส้มตีแล้วก็ skill หนึ่งแล้วก็ skill สองออก เราก็จะเล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะเห็นไหมผมก็จะไม่ค่อยสู้กับฟอร์เรนสักเท่าไหร่นะพอเราเคลียร์ creep เสร็จนะครับถ้าเราดูจาก minimap ตอนนี้จะเห็นว่าเลนล่างเนี่ย carry เราได้ป้อมแล้วนะแล้วตอนนี้ carry เราก็วิ่งมาบนนะครับมันก็บ่งบอกว่าให้สลับเลนนั่นเองนะครับผมสำหรับ rank สูงๆเนี่ยมันไม่ต้องบอกกันมันก็รู้อยู่แล้วนะ เราก็เลยสลับเลนนะครับผมแล้วก็พยายามไปเคลียร์เลนล่างนะแต่ระหว่างที่เราจะไปกันเลนล่างเนี่ยจะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเอา buff แดงเราอยู่นะเราต้องปล่อยนะครับเพราะว่าคีล่าด้วยแล้วก็เมื่อกี้จะเห็นแสงเลเซอร์เอลสูนะเขาไม่ได้อยู่แค่ตัวเดียวนะครับตอนนี้เราก็จะรีบเคลียร์เลนล่างก่อนนะครับพอเราเคลียร์เลนล่างเสร็จจะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยอยู่ตรงกลางกันเยอะนะครับเราก็เลยต้องรีบวิ่งไปรับเลนกลางต่อนะเพราะว่าถ้าป้อมกลางแตกเนี่ยอาจจะเล่นยากนะครับระหว่างนี้เราก็ดู minimap ไปด้วยนะว่าฝั่งตรงข้ามอยู่ตรงไหนบ้างนะตอนนี้จะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยโผล่เลนบนตัวหนึ่งนะครับผมแล้วก็จะเห็นว่าคีล่ามาหลอดเนี่ยเหมือนจะเอียงไปบนนะ เราก็เลยจะรีบวิ่งมาเคลียร์เลนล่างต่อนะครับเกมนี้สาเหตุที่เราไม่ได้ไปเคลียร์แล้วก็เติมเพื่อนนะครับอย่างแรกเลยคือเราเป็นหยานด้วยมันต้องใช้เงินนะครับสำหรับหยานแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยตัวมันจะเก่งตอนเวลสิบสองนะครับผมแล้วก็อย่างที่สองเนี่ยถ้าเราดูจาก draft ฮีโร่ตอนนี้เราจะมีลูอี้นะครับเรามีลูอี้มันก็จะบ่งบอกว่าเราสามารถดันสูงได้แล้วก็ค่อยรอลูอี้เรียก ulti นะครับแล้วก็ warp ไปนั่นเองนะตอนนี้เราก็จะยืนเลนชนกับฟอร์เรนก่อนนะครับผมเราจะเห็นว่าลูอี้เนี่ยเรียกนะแต่ตรงนั้นไม่ให้มีฮีโร่ฝั่งตรงข้ามนะครับเราก็เลยไม่ไปเราก็เลยเลือกที่จะเล่นกับฟอร์เรนไปก่อนนะครับเห็นไหมผมก็จะดึงเชิงอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะแล้วพอลูอี้เรียกเนี่ยเราก็ค่อยไปบวกกับเพื่อนนะครับระหว่างที่เราจะไปหรือว่าเราไม่ไปเนี่ยเราก็ควรดู minimap ไปด้วยนะไม่ใช่ว่าเพื่อนเรียกแล้วเราจะไปตลอดนะครับตอนนี้จะเห็นว่าเลนกลางเนี่ยก็บวกกันอยู่นะแล้วก็เลนล่างเนี่ย creep เราก็เคลียร์แล้วนะครับผมแต่เรารู้ว่าเพื่อนเราเนี่ยสู้ได้นะเราก็เลยพยายามฟาร์มไปก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็น creep ในป่าหรือว่า creep ในเลนนะแต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยเราก็ควรจะเอาออฟจง object ด้วยนะครับตอนนี้จะเห็นว่าเกมเราเนี่ยนำอยู่นะครับเราก็เลยสบายเลยไม่ต้องไป gank อะไรมากนะครับพอเราดูจาก minimap จะเห็นว่าฟอร์เรนเนี่ยโผล่เลนล่างมาหลอดโผล่เลนบนแล้วก็ยุ้ยโผล่เลนกลางนะครับผมแล้วก็สามารถเคลียร์ creep แบบสูงๆได้นะแต่การที่เราจะเคลียร์ creep สูงๆเนี่ยเราควรรู้ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างนะครับแล้วจังหวะที่จะเห็นว่าฟอร์เรนเนี่ยก็อยากเล่นกับเราเราก็ตอดแล้วก็ออก เราก็จะเล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าเราจะเวลสิบสองหรือว่ามีของเยอะกว่านี้นะครับหรือว่าจนกว่าเพื่อนเราเนี่ยจะมาลุมฟอร์เรนนะครับ ตอนนี้ก็จะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยพยายามหาจังหวะเล่นนะแล้วก็พยายามเคลียร์ creep สูงๆแล้วก็ตาม ulti ลูอี้ไปนะครับก่อนที่เราจะไปเนี่ยเราก็เคลียร์ creep เลนก่อนนะพอเราเคลียร์ creep เลนเสร็จแล้วก็ warp ulti ลูอี้ไปนะครับผมแล้วก็ ulti แล้วก็ ulti ใส่มาหลอดนะครับผมแล้วก็สองแล้วก็ตีแล้วก็หนึ่งแล้วก็สองนะครับผมแล้วก็ ช็อตนี้เราก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับ ตอนนี้จะเห็นว่า buff ฟ้าฝั่งตรงข้ามเกิดเนี่ยเราก็มา buff ฟ้าฝั่งตรงข้ามก่อนนะครับ พอเรา buff ฟ้าฝั่งตรงข้ามเสร็จเนี่ยเราดูจาก wave creep เราจะเห็นว่า wave creep เราเนี่ยสูงแล้ว แล้วก็ฟอร์เรนเนี่ยเหมือนจะอยากเล่นนะ เราก็เลยตามฟอร์เรนมานะครับผมแล้วก็จังหวะนี้จะเห็นว่าฟอร์เรนเนี่ยหนึ่งสามนะเราก็หาจังหวะเล่นไปเรื่อยๆนะครับผมแต่ช็อตนี้เราก็ไม่ได้อะไรเหมือนเดิมนะครับพอเราไม่ได้อะไรเหมือนเดิมเนี่ยเราก็กด warp นะจังหวะนี้การ warp เนี่ยไม่ได้เป็นการ toxic นะครับผมผม warp ใส่ลูอี้เพื่อให้ลูอี้วางบ่อนะครับมันก็เป็นสัญลักษณ์แบบเออกูจะกลับบ้านนะพอเรากลับบ้านมาเสร็จเนี่ยจะเห็นว่าลูอี้ก็เรียก ulti แล้วก็กลับไปที่เดิมนะครับพอเรา warp กลับมาแล้วจะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่มีเลือดกันป้อมแล้วนะเราก็เลยโฟกัสป้อมนะครับผมพยายามเอาป้อมก่อนนะพอเราได้ป้อมแล้วจะเห็นว่าเราไม่สามารถขึ้นป้อมฝั่งตรงข้ามได้นะครับผมหมายถึงป้อม barrack นะหรือว่าป้อม creep ใหญ่นั่นเองนะครับเราก็เลยต้องมาเคลียร์เลนกลางต่อนะครับพอเราเคลียร์เลนกลางเสร็จจะเห็นว่าตรงดาซี่เนี่ยเหมือนจะเกิดไฟนะครับแล้วจังหวะนี้เราก็เลย ulti รอแล้วดาซี่จับโดนนะครับเราก็เลย ulti แล้วก็ได้ kill มาหลอดไปตัวหนึ่งนะพอเราลำไปแล้วไม่มีเลือดแล้วเราก็เลยต้องออกมาก่อนนะครับระหว่างที่เราออกเนี่ยเราก็ดูตรง minimap ด้วยนะครับผมว่าเราสามารถซ้อนต่อได้ไหมแล้วจังหวะนี้จะเห็นว่าเพื่อนเราเนี่ยไล่คีล่าอยู่นะเราก็พยายามจะไปปิดนะครับแต่คีล่าไปอีกทางหนึ่งนะครับเราก็เลยไม่ได้อะไรนะแล้วจังหวะนี้จะเห็นว่าเพื่อนเราวางบ่อนะครับเราก็เลยจะรีบพยายามวิ่งไปลงในหลุมเพื่อรีเลือดแล้วกลับมานะครับแต่ก็วิ่งไม่ทันนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับเลือดเราก็ยังเหลือเยอะอยู่นะเราก็เลยฟาร์มตรง creep เล็ก creep น้อยไปนะครับผมเป็นการหาเลเวลด้วยแล้วก็หาเงินด้วยนะครับตอนนี้สาเหตุที่เราไม่ได้ไปตรงเลนนะครับถ้าเราดูจาก creep เลนเนี่ยจะเห็นว่า creep เลนขวาเนี่ยสูงแล้วนะและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเรามองไม่เห็น minimap นะครับผมว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยโผล่ตรงไหนเราก็เลยไม่กล้าที่จะเล่นสูงมากนะครับและจังหวะนี้จะเห็นว่าฟอร์เรนเนี่ยพยายามเคลียร์ creep แล้วก็มาหลอดมานะเราก็เลยต้องดึงเชิงมาก่อนนะครับเรากลัวฝั่งตรงข้ามมาปิดเรานะเพราะว่าเราอยู่กันแค่สองคนนะครับเมื่อกี้เนาะ พอเราเห็นแล้วว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยอยู่ตรงไหนกันบ้างนะครับเราก็เลยเลือกที่จะมาเคลียร์ creep ก่อนเนาะแล้วตอนนี้จะเห็นว่าเพื่อนเราเนี่ยพยายามเอา object อยู่นะครับแล้วก็มาช่วยเพื่อนตี object ก่อนนะครับพอเราเอา object เสร็จแล้วนะเราก็พยายามเคลียร์ creep เลนต่อนะครับตอนนี้ถ้าเราดูจาก minimap เนี่ยเลนล่างเรา creep ตกนะครับเราก็เลยต้องทำ wave creep สูงอยู่ตลอดนะครับเพื่อความได้เปรียบนะแล้วจังหวะนี้เลนกลางมี fight นะเราก็เลยต้องตาม ulti ลุยไปนะครับผมแล้วก็ ulti แล้วก็ลำใส่มาหลอดตีแล้วก็ skill สองแล้วก็ skill สองตีได้ kill มาหลอดแล้วก็กระโดด skill หนึ่งทุบใส่คีล่านะครับผมช็อตนี้เราก็ได้มาสอง kill นะแล้วก็เรายังมี ulti นะครับผมเราก็เลย flicker แล้วก็อยากเล่นต่อนะแต่ดูแล้วไม่ไหวนะครับผมเราก็เลยต้องออกมาก่อนนั่นเองนะครับพอเราออกมาแล้วนะครับผมฟอร์เรนก็พยายามจะไล่เราไม่ให้เรา warp กลับนะเราก็เลยต้องออกมาก่อนนะครับผมเราก็ออกมาพ้นระยะฟอร์เรนแล้วเราก็ warp กลับบ้านเลยนะครับผมและตอนนี้ถ้าเราดูจาก item เนี่ย item ชิ้นต่อไปเนี่ยเราจะออกเป็นทอยนะครับ อันนี้มันเกมนำนะครับผมเราก็เลยออกทอยมาช้าหน่อยนะครับผมแต่ถ้าเป็นเกมตามเนี่ยผมจะออกทอยประมาณชิ้นที่สามหรือว่าชิ้นที่สี่นะครับผมคือเราออกเป็นตัดเลือดเสร็จเนี่ยเราก็จะขึ้นเป็นทอยเลยนะแต่อันนี้มันเกมนำนะครับเราก็เลยออกช้าได้นั่นเองนะครับสำหรับการออก item เนาะ สาเหตุที่เราออกทอยมานะครับผมก็หลักๆเลยเกมนี้ก็จะเป็นคีล่าแล้วก็ยุยนั่นเองนะครับก็จะเป็นป่าเวทแล้วก็เป็น mage อีกตัวหนึ่งนะครับเราก็เลยจะออกทอยนั่นเองนะโอเคเรื่อง item ก็เสร็จไปแล้วนะตอนนี้เราก็เหมือนเดิมนะครับเราเป็น offlane เนี่ยเราก็จะเคลียร์ wave creep สูงอยู่ตลอดนะครับจะเห็นว่าเกมนี้ผมไม่ค่อยไป fight นะเพราะว่าเรามีลูอี้นะครับอันนี้ก็คือสาเหตุหลักๆนะเราต้องดู draft ฮีโร่ด้วยว่าเราจะไป fight ตรงไหนนะครับแต่เกมนี้เป็นลูอี้เราสามารถ ulti ไปได้นะและจังหวะนี้เราก็จะรอดักนะครับผมเราก็เลย ulti แล้วก็ ulti ไปนะครับผมแล้วก็ลำไปนะแต่จะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยโผล่เยอะนะครับผมเราก็เลยต้องถอยมาก่อนนะเพราะว่าถ้าเราพลาดเนี่ยเกมนี้อาจจะยื้อได้เลยนะครับผมตอนนี้เราก็ลำไปเรื่อยๆนะแล้วจังหวะนี้จะเห็นว่าคีร่าเนี่ยพยายามตามเราเรามี ulti เราก็เลย ulti สวนแล้วก็ลำไปนะครับผมแล้วจะเห็นว่าเพื่อนเรามาเติมแล้วก็ดึงเชิงไปก่อนนะแล้วคีร่ากระโดดแล้วก็เลย skill หนึ่งตี skill สองนะครับผมแล้วคีร่ากดแข็งนะเราไม่ไหวแล้วเราก็ปล่อยให้เพื่อนเล่นไปนะครับผมแล้วก็ warp กลับไปเลยนะครับระหว่างนี้ก็ดูเพื่อนไปนะครับผมว่าเพื่อนเราจะเล่นยังไงนะแล้วก็ไม่มีอะไรต้องทำละนะครับแล้วก็แค่รีเลือดแล้วก็กลับเลนไปเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ก็เกมนำตลอดนะครับผมตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรผิดพลาดเนาะเราก็จะเป็นการเดินเกมแบบเหมือนเดิมนะครับผมไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากนะเพราะว่าเกมมันนำก็จะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะพอเรากลับเลนมาแล้วเราก็เคลียร์ creep สูงอีกรอบนึงนะครับผมแล้วก็เพื่อนเราเนี่ยก็เรียก ulti แล้วเราเคลียร์ creep เสร็จแล้วก็ตาม ulti เพื่อนไปแต่เราตกหลุมนะครับตอนแรกเนี่ยผมจะไปเล่นเลนกลางกับเลนบนกับเพื่อนนะเพราะว่าเลนล่างเนี่ยเราเคลียร์ creep สูงแล้วนะแต่เราตกหลุมนะทำให้ช็อตนี้เนี่ยจะเห็นว่าเพื่อนเราเนี่ยพยายามจะ fight บนนะครับผมเราก็เลยมา fight กับเพื่อนไม่ทันนะพอเรามาถึงเลนกลางเนี่ยจะเห็นว่าเพื่อนเราเนี่ยตายไปสองคนแล้วนะครับผมพอเราเห็นว่าเพื่อนเราเนี่ยตายไปสองคนนะถ้า fight เนี่ยยังไงเราก็เสียเปรียบนะครับผมเราก็เลยเลือกที่จะไปทำ creep wave ล่างก่อนนะแล้วระหว่างที่เราไปเนี่ยเราก็เห็น buff ฟ้านะครับผมเราก็เลยเอา buff ฟ้าก่อนนะครับพอเราได้ buff ฟ้าแล้วคีร่าก็พยายามจะมาแย่งนะแต่เราก็ถอยออกมาก่อนนะครับคนเราน้อยกว่านะเราอย่าพยายามเล่นนะครับถ้าของหรือว่าเกมไม่ได้นำจริงๆนะครับแต่จริงๆแล้วต่อให้เกมนำเนี่ยก็ไม่ควรฝืนเล่นนะถ้าคนน้อยกว่ามันมันก็อาจจะทำให้เกมเนี่ยกลับมาทรงได้แล้วก็เกมตึงได้นะครับตอนนี้พอเราไม่มีอะไรต้องทำนะครับแล้วก็ทำหน้าที่ของเราเลยนะครับแล้วก็เคลียร์ creep นะเคลียร์ creep ให้สูงๆนะครับพอเราเคลียร์ creep เสร็จแล้วก็ค่อยมาเล่นกับเพื่อนนะครับตอนนี้ถ้าเราดูจาก minimap จะเห็นว่าฟอร์เรนเนี่ยเคลียร์ creep บนนะครับผมแล้วก็มีโอกาส warp ตรงพุ่มนะเราก็เลย ulti ไปแล้วก็ skill สองแล้วก็ ulti แล้วก็ลามไปนะครับผมแล้วก็ skill หนึ่งกระโดดทุบนะแล้วก็ skill สองออกมาก่อนนะครับผมแล้วก็หาจังหวะเล่นไปเรื่อยๆลามไปกระโดดทุบไปนะครับผมแล้วช็อตนี้ฟอร์เรนลามสวนแล้วก็เลยต้อง ulti แล้วก็ช็อตนี้เราก็ได้ kill ฟอร์เรนไปอีกตัวหนึ่งนะครับพอเราได้ kill ฟอร์เรนเสร็จแล้วเราก็ไม่มีเลือดแล้วนะครับผมแล้วก็เลยเลือกที่จะกลับบ้านต่อนะแล้วก็ดูตรง minimap นะครับผมว่าฝั่งตรงข้ามหรือว่าฝั่งเราเนี่ยเล่นกันตรงไหนแล้วเราจะไปเติมตรงไหนนะครับแล้วจังหวะนี้จะเห็นว่าลูอี้เนี่ยเรียก ulti นะเราก็เลย warp มาเลนบนนะครับผมพอเรามาเลนบนแล้วจะเห็นว่า creep เลนบนเนี่ยสูงแล้วนะแล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่ได้โผล่ตรง minimap นะครับผมเราก็จะไม่กล้าเล่นสักเท่าไหร่นะพอฝั่งตรงข้ามมาโผล่ เลนบนเยอะนะครับผมเราก็จะเอียงไปกลางเหมือนเดิมนะครับตอนนี้มูลาตีมังกรอยู่นะครับผมพอเราเคลียร์ creep กลางเสร็จเนี่ยเราก็จะรีบเอียงไปล่างแล้วก็รีบไปดัน wave ล่างสูงๆนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย wave ล่างเนี่ยจะเป็นเลนของเรานะครับเพราะว่าเราเนี่ยสลับกับ carry แล้วแล้วจะเห็นว่าเพื่อนเราเนี่ยเคลียร์ wave สูงแล้วเราก็รอจังหวะฝั่งตรงข้ามเล่นนะครับหรือว่ารอจังหวะเพื่อนเราเล่นแล้วจังหวะนี้คีร่าเล่นนะครับผมแล้วตรงกลางเนี่ยเหมือนเพื่อนจะพยายาม fight นะแต่ก็ไม่ได้เกิด fight นะเราก็จะรออยู่ตรงข้างล่างนะครับเพื่อรอซ้อนเพื่อนนะแต่จะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามก็ไม่ได้เข้ามานะพอฝั่งตรงข้ามไม่ได้เข้ามาเนี่ยมันก็ไม่เกิดไฟนะครับผมแล้วเราพยายามจะกดดันนะแล้วก็พยายามให้ฝั่งตรงข้ามเล่นให้ได้นะครับแต่เขาก็ไม่เล่นนะเราก็เลยเลือกที่จะเคลียร์ wave นะครับเพื่อให้ creep เลนเนี่ยสูงๆนะตอนนี้ถ้าทุกคนดูจาก minimap หรือว่าดูจากเวลานะครับผมตอนนี้ Dark Slayer ใกล้จะเกิดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลานี้สำคัญมากนะครับเราต้องไม่ตายนะแล้วจังหวะนี้จะเห็นว่าคีร่าเนี่ยเคลียร์ creep สูงเพื่อที่จะไปเอา Dark นะครับเราเห็นแล้วเราก็เลยเล่นนะครับผมแต่ก็คีร่าก็หนีไปได้แล้วเพื่อนเราเหมือนพยายามจะปิดคีร่านะไม่รู้ว่าปิดได้หรือเปล่านะครับแต่เราตามไม่ทันแน่นอนเราก็เลยเคลียร์ creep ในเลนต่อนะครับเพื่อให้ creep เนี่ยสูงๆแล้วก็เอาไปเอา Dark อีกรอบหนึ่งนะครับผมตอนนี้จะเห็นว่าเราก็จะไปเอา Dark นะแต่ตรงเลนขวาเนี่ยเพื่อนเราบวกกันอยู่นะครับแล้วจังหวะนี้ฟอร์เรนมาไล่เรานะเราก็เลยดึงจังหวะไปนะครับเพื่อไม่ให้ฟอร์เรนเนี่ยไปเล่นกับเพื่อนเรานะแล้วเราก็จะไม่เล่นกับฟอร์เรนเพราะว่าเราไม่มี ulti นะครับเราก็เลยดึงเวลาให้เพื่อนนะครับผมพอฟอร์เรน ulti หมดแล้วก็ skill ไปตีนะครับก็ตีแล้วก็ skill หนึ่งแล้วก็ skill สองนะครับแล้วเหมือนฟอร์เรนจะรอดเราก็เลย skill สองแล้วก็ flicker ตีนะครับจังหวะนี้เราก็ได้ kill ฟอร์เรนไปตัวหนึ่งแล้วเพื่อนเราก็ได้ kill คีล่านะพอเราเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยตายสองตัวนะครับผมเราก็เลยเลือกที่จะไปเอา Dark Slayer ต่อนะครับเพื่อความชัวร์นะสาเหตุที่เราไม่ขึ้นบ้านเนี่ยเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นยุยนะครับเขา skill แป๊บเดียว creep ก็หมดเลยนะและตอนนี้เพื่อนเราก็ตี Dark Slayer อยู่นะแล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ย trap ไว้เราก็เลยมาเคลียร์ trap ก่อนนะครับเพื่อความชัวร์นะตอนนี้เพื่อนเราตี Dark Slayer กันอยู่สามคนนะครับแล้วก็คิดว่า damage พอแล้วเราก็เลยเลือกที่จะมาโซนนะครับพอเพื่อนเราได้ Dark Slayer แล้วเนี่ย creep บนเนี่ยฝั่งตรงข้ามเคลียร์นะครับเราก็จะทำ wave creep บนอีกรอบนึงนะครับผมพยายามให้ creep เนี่ยเข้าสามทางพร้อมกันนะครับเพื่อที่มันจะง่ายต่อการดันป้อมหรือว่าการขึ้นป้อมนั่นเองนะครับแล้วจังหวะนี้จะเห็นว่าลูอี้เนี่ยวางหลุมนะครับผมเราก็เลยคิดว่าลูอี้เนี่ยจะ ulti เรียกนะแต่ลูอี้ไม่ได้ ulti เรียกนะครับผมทำให้ช็อตนี้เราก็เลยต้องรีบวิ่งไปเติมเพื่อนให้เร็วที่สุดนะครับแต่เราก็นึกได้นะครับผมว่าลูอี้เนี่ยมี ulti อยู่นะเราก็เลยฟาร์มไปด้วยแล้วก็เดินไปด้วยนะครับผมตอนนี้ก็ดู minimap ไปด้วยว่าเพื่อนเราเล่นไหมนะระหว่างนี้ที่เราดันไปเนี่ยจะเห็นว่าลูอี้เนี่ยยังมี ulti นะครับผมเราก็เลยเลือกที่จะเล่นเลนขวาแล้วก็ดัน creep ขวาไปด้วยนะครับตอนนี้จะเห็นว่าตรงเลนบนเนี่ยเพื่อน fight กันอยู่นะเราก็เลยเบี่ยงมานะครับผมแล้วช็อตนี้จะเห็นว่าป้อมเหลือเลือดนิดเดียวเราเลยเข้าไปตีนะครับตอนนี้ลูอี้เรียกไว้แล้วเราก็เข้าวงก่อนแล้วก็ ulti กลับมานะครับผม พอเรา ulti กลับมาตอนนี้เรายังใช้ ulti อยู่นะแต่มัน bug นะครับผมเราเลยมองไม่เห็น ulti ของตัวเองนะและจังหวะนี้ creep บนเข้านะครับผมเราก็เลยพยายามโฟกัสป้อมนะครับและตอนนี้จะเห็นว่า Dark Slayer เนี่ยตรงเลนกลางเนี่ยเริ่มใกล้เข้ามาแล้วนะครับผมเราก็เลยพยายามจะรอเล่นกับ Dark Slayer ก่อนนะครับตอนนี้เราก็ดู minimap ไปนะครับผมว่าฝั่งตรงข้ามโผล่เลนไหนและตอนนี้จะเห็นว่าคีร่าเนี่ยพยายามเคลียร์ creep บนนะครับเราก็เลยพยายามกดดันนะแล้วก็ใช้ stack ตีแล้วก็ skill สองออกมานะครับผมแล้วก็รอเล่นกับ Dark อีกทีนะและจังหวะนี้จะเห็นว่าคีร่ามาอีกรอบนึงเราก็เลยต้องต้องไล่คีร่าก่อนนะครับแล้วก็เปิด ulti นะแล้วเลนขวาน่ะเอลสูเหลือเลือดนิดเดียวนะครับผมเราก็เลย ulti แล้วก็ได้ kill เอลสูไปนะแล้วตอนนี้จะเห็นว่าฟอร์เรนพยายามหลับนะครับผมเราก็เลยพยายามโฟกัสฟอร์เรนนะแต่ก็เพื่อนเราหรือว่า creep ก็ตีป้อมจบไปแล้วนะครับผมโอเคก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับแนวทางการเล่น Yan ชนฟลอเรนติโน่นะครับผมหลักๆเลยก็จะเป็นการทำ wave ซะส่วนใหญ่นะครับพอเราทำ wave สูงแล้วเราก็ตาม ulti ลูอีไปนะครับผมสำหรับเกมนี้ก็จะเล่นง่ายหน่อยนะครับผมเพราะว่าเกมมันนำทั้งเกมเลยนะครับหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับผมแล้วที่สำคัญที่สุดอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ